สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ Srirachacamp นะครับวันนี้ผมก็จะนำหลอดไฟนะครับมานำเสนอคุณลูกค้าอีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ LED ดวงเล็กดวงใหญ่นะครับขนาดกลางหรือว่าเป็นหลอดไฟ LED ที่สามารถแปะกับเหล็กได้หรือแปะหน้าบ้านได้นะครับผมถ้าเรามีหมดเลยนะคุณลูกค้าอยากได้สินค้าตัวไหนอยากได้หลอดไฟแบบไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ Srirachacamp ได้เลยนะครับผมแต่วันนี้ ตัวหลักๆเลยผมก็จะนำนี่นะครับตัวหลอดไฟสีแดงอย่างนี้นะครับตัวแดงตัวนี้เลยนี่จะเป็นหลอดไฟไล่ยุงไล่แมลงนะครับนี่ รุ่น PAE-209 นะครับนี่ตัวนี้กันน้ำได้นะครับ กันน้ำได้แล้วก็ปรับไฟได้หลายระดับ กันยุงกันพวกแมลงต่างๆนะครับผมกันแมลงได้นะเวลาเราไปตั้งแคมป์ไปแคมปิ้งในป่านะครับ ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับยามกลางคืนนะครับผมพวกยุงพวกแมลงนะครับยังไงก็มีอยู่แล้วนะในป่านะก็ขอแนะนำจะเป็นตัวนี้เลยตัวนี้นะครับหลอดไฟกันยุงกันแมลงตัวนี้จะ อยู่180 บาทนะครับมีบริการจัดส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะเอาไว้ไล่พวกแมลงต่างๆนะครับไม่ให้มารบกวนเราเวลาเราตั้งแคมป์นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ให้ดูตัวนี้จะมีสายชาร์จแบตให้ด้วยนะครับผม จะมีสายชาร์จแบตไว้ นี่จะมีสายชาร์จแบตอย่างนี้เลยนี่จะเป็นสายชาร์จแบตนะครับ1สายแล้วก็ตัวหลอดไฟนะครับ1หลอด ไฟความสว่างส่องได้ระยะไกลนะครับยามกลางคืนนะ ส่องได้ระยะไกล ตัวนี้ จะใช้ได้นานถึง 7-8 ชั่วโมงก็ได้นะผมตัวนี้นะขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราถ้าเราเปิดไฟหรี่นะครับแบบเปิดไฟโหมดประหยัดพลังงาน อาจจะได้ทั้งคืนนะครับอาจจะนะครับผมอาจจะได้ทั้งคืนเลย ประมาณ10 ชั่วโมงได้นะผมประมาณนะสำหรับหลอดไฟตัวนี้นะ นี่นะครับก็จะเป็นสีแดงนี้เลยในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับอาจจะเห็นเป็นแบบขาวๆแต่จริงๆแล้วจะเป็นสีแดงเข้มเลยนะครับผมนี่ระดับที่1นะระดับที่2ก็จะหรี่ลงมาเบาลงมานะครับ จะเบาลงมาระดับที่3นี่4นะครับจะเป็นไฟกระพริบแบบนี้เวลารถเราเกิดเสียหรือพังกลางทางนะครับนี่แล้วก็ใช้แขวนเอาไว้ท้ายรถก็ได้นะผมเป็นไฟฉุกเฉินก็ได้นะนี่ แล้วก็หรือว่าจะเป็นไฟ สัญญาณ SOS นะครับสัญญาณความช่วยเหลือต้องการความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ครับก็มีเช่นเดียวกัน ก็จะมีประมาณนี้มี1โหมด2โหมด3โหมด4โหมด5โหมดมีทั้งหมด5โหมดนะครับสำหรับหลอดไฟ ไล่ยุงไล่แมลงตัวนี้นะนี่ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาที่เพจเราได้เลยนะครับราคาเพียง180 บาทนะครับหรือจะสอบถามตัวอื่นก็ได้นะครับเรามีหลายตัวนะ ชุดหลอดไฟที่แขวนในเต็นท์นะครับมีเยอะเลยว่าจะเป็นหลอดไฟ LED ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็มีเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ ตัวหลอดไฟสำหรับไล่ยุงไว้เพียงเท่านี้ครับขออภัยครับไล่ยุงไล่แมลงไล่พวกแมลงนะครับไม่ให้มากวนเราเวลาเราพักผ่อน ยามกลางค่ำกลางคืนนะครับอยู่ในเต็นท์หรือจะอยู่ในห้องที่บ้านเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับหลอดไฟตัวนี้นะตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้นะครับแต่ผมจะนำหลอดไฟพวกไฟฉายไฟคาดหัวขนาดเล็กขนาดพกพามานำเสนอคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับสำหรับนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ